บอกเลยว่าอร่อยแบบจุกๆ แล้วก็ไม่อ้วนด้วยนะคะสำหรับสายสุขภาพสาย healthy หรือสายออกกำลังกายหรือสายอะไรก็แล้วแต่นะคะ อยากแบวโปรดติดตามจ้าอ่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ <laughs> วันนี้นะคะมาหน้าสดใสแบ๊วๆกันเลยทีเดียวนะคะ ก็ไม่อยากแก่นะคะ ก็ต้องแต่งตัวแบบนี้นิดนึงนะคะ จะได้หายแก่ใช่หรือเปล่านะ ไม่ใช่แล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะเราจะมาชงนะคะ เครื่องดื่มที่สามารถช่วยต้านอนุมูลอิสระ เพราะเขาบอกว่าอนุมูลอิสระเนี่ยเป็นตัวที่ทำให้เราแก่ก่อนวัยนะคะ แล้วก็จะทำให้เราเนี่ยป่วยด้วยนะจะบอกให้อ่ะเพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ วันนี้นะคะเราจะมาใช้ตัว Cafe เซเว่น เจ บี ตัวนี้นะคะ ที่เขาบอกว่ามีสารช่วยต้านอนุมูลอิสระนะคะสกัดจาก rosehip นั่นเองนะคะ ตัว rosehip เนี่ยเขาบอกว่าเป็นพืชนะคะที่มีสารต้านอนุมูลอิสระที่สูงมากๆนะคะ แล้วจะทำให้เราเนี่ยสามารถเนี่ยชะลอวัยนะคะ แล้วก็มีภูมิต้านทานที่แข็งแรงด้วย และสำหรับใครนะคะที่กำลังมีปัญหานะคะปวดข้อปวดเข่าเมื่อยปวดเมื่อยต่างๆนะคะจากการทำงานหรือการออกกำลังกายตัว Cafe เซเว่น เจ บี ตัวนี้ก็ยังช่วยลดอาการอักเสบนะคะ เพราะว่ามีสารสกัดจากขมิ้นชันนั่นเองนะ ก็วันนี้เราจะใช้ตัวคู่กันนะคะสองซองนะคะตัว เจ บี และตัว Black Tea Instant เขาบอกว่าคุณสมบัติของตัวชา Black Tea ตัวนี้นะ เป็นตัวที่สกัดจากประเทศเยอรมันเลย และใช้นวัตกรรมในการสกัดนะ ให้ชาของเราอะยังคงมีกลิ่นนะคะ เข้มข้นตั้งแต่กลิ่นยันรสชาติ แล้วก็ยังมีสารต้านอนุมูลอิสระ สิ่งที่สำคัญเลยไม่มีน้ำตาลไม่อ้วนนะจ๊ะ ไปเราเริ่มกันเลยเราจะพิสูจน์แบบนี้ หลายคนบอกว่า เฮ้ย เห็นพี่หนิงเนี่ยชงตัวกาแฟนะคะ Cafe เซเว่นเนี่ย คือไม่มีน้ำร้อนหรอ ก็บอกเลยว่าไม่จำเป็นจ้ะวันนี้เดี๋ยวจะมาพิสูจน์ให้ดูนะ มีแก้วเรียบร้อยแล้ววันนี้ใช้น้ำเย็นนะคะที่มีน้ำแข็งอยู่เป็นส่วนประกอบด้วย จะได้รู้นะว่า Cafe เซเว่นของเราสามารถละลายเป็นเครื่องดื่มนะคะแบบพร้อมทานได้แบบง่ายๆสบายๆกันเลยทีเดียวอ่ะมานะคะน้ำแข็งมากันแบบเต็มๆจุกๆกันเลยอ่ะหนึ่งซองนะคะให้พลังงาน เจ็ดสิบ แคล ให้ความหวานนะคะจากหญ้าหวาน เพราะฉะนั้นคนที่กำลังลดน้ำหนัก คนที่กำลังคุมน้ำตาลนะคะหรือเป็นเบาหวานก็สามารถที่จะชงดื่มได้อย่างสบายใจกันเลยทีเดียวนะคะ แล้วก็ยังมีตัวครีมเทียมนะคะที่สกัดจากน้ำมันรำข้าวค่ะ โอ้โห เพราะฉะนั้นตัว Cafe เซเว่นสองซองนี้นะคะ พอมาเจอเจอนะคะกับ Black Tea Instant ของเรา ตัวนี้ก็บอกเลยว่าชาเข้มข้นมาก สายชาเย็นนะคะ ต้องรีบจัดเลย นี่ขนาดฉีกซองนะ ชาเตะจมูกเลยนะคะ นี่นะคะเป็นผงชาแบบ powder พกพาง่ายสะดวกนะคะละเอียดนะคะอณูของชาเนี่ยมันเจ้มจนมากๆอ่ะเดี๋ยวเราลองมาพิสูจน์กันเลยนะคะว่าน้ำเย็นนะคะ หรือน้ำแข็ง Cafe เซเว่น เจ บี ตัวนี้นะคะ สามารถละลายได้หรือเปล่านะ ไปกันเลยจ้า โอ้โหนี่นะคะสีชา โอ้แม่เจ้า อร่อยหอมแน่นอนนะคะ นี่เปิดกล่อง อืมแน่นมาก โอ้โหกลิ่นนี่เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะว่าสีสันเขาเป็นเช่นไรนี่นะคะโอ้มีฟองแบบตีฟองด้วยนะคะก็รสชาติอร่อยแน่นอนชิมก่อนนะ อืมเข้มมากแล้วก็เพื่อนดูนะเดี๋ยว คือมันละลายหมดแล้วอะเนี่ยกาแฟละลายหมดแล้วนะคะรวมไปถึง Black Tea ด้วยนี่นะคะเดี๋ยวเราจะเทให้ดูนะว่าถ้าเราเทในแก้วนะคะ ที่ มองเห็นนะคะว่ามันละลายจริงเปล่าอันนี้บอกเลยนะดูดีกว่าดูดีใช้แก้วนะจะใส่เลยนะคะนี่พาลงไปดูสีนะดูสีนะเพื่อนๆนี่โอ้โหนะคะสุดยอดของความเข้มให้ดูไปเลยนะคะละลายเกลี้ยงกริบนะคะ นี่นะมีฟองด้วยนะคะเหมือนฟองตีฟองนมเลยทีเดียว เพราะฉะนั้น ความอร่อยแบบเข้มข้นเต็มๆนะพี่หนิงก็บอกเลยว่ามื้อนี้ สุดยอดมากๆจ้า